ครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ทาง www เราไม่ทิ้งกัน .com แล้วก็ปิดรับการลงทะเบียน ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ ก็จะมาแจ้งครับว่า สำหรับ รายการอย่างอื่นนะครับ เราก็ยังสามารถทำได้นะครับ ครับทางการทบทวนสิทธิ์ทั้งตรวจสอบสถานะนะครับ ก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 10.6 ล้านคนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้ส่ง SMS แจ้งผลการคัดกรอง ไปเรียบร้อยแล้ว 4.7 ล้านคนนะครับ ส่วนที่เหลือทั้งหมดจะได้รับ SMS ภายในสัปดาห์นี้นะครับ ด้านผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นั้น ส่วนใหญ่ จะอยู่ในอาชีพเกษตรกรราว 6 ล้านคน ระบบประกันสังคม 9.2 แสนคน เป็นนักเรียนนักศึกษาอีก 7 แสนคน ค้าขายออนไลน์ 4 แสนคนนะครับ ครับ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ